ทัศนฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 12 ตุลาคม 2567 ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ ค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน 7 คู่นะครับ ในทางด้านของเนชั่นลีกนะครับ ล้วนๆเลย 7 คู่วันนี้เริ่มกันเร็วนะครับ 2 ทุ่มตรง เป็นทางด้านของลิทัวเนียครับ เปิดบ้านรับการเยือนของโคโซโวนะครับ โครเอเชียทีมจอมเก่าครับ วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสกอตแลนด์นะครับ บัลแกเรียเจอลักเซมเบิร์กคู่นี้2คู่นี้เตะ 5 ทุ่มนะครับตี 1:45ครับคู่ใหญ่ล้วนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสเปนเปิดบ้านรับการเยือนของเดนมาร์กนะครับโปแลนด์เจอโปรตุเกสเซอร์เบียเจอสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็คู่สุดท้ายครับไซปรัสเจอกับทางด้านของโรมาเนียนะครับ ทั้งหมด 7 คู่ครับวันนี้อัดแน่นจัดเต็มกับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับเป็นทางด้านของลิทัวเนียครับเปิดบ้านรับการเยือนของโคโซโวนะครับเตะกัน 2 ทุ่มตรง กำแพงคู่นี้โคโซโวเปิดใส่ทางด้านของลิทัวเนียเลยนะครับครึ่งเมตรเท่านั้นเองนะครับเขย่งก้าวเดียวถึงนะครับ เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งครับในปี 2021 นะครับสำหรับคู่นี้เป็นทางด้านของโคโซโวชนะไปถึง 4-0 นะครับมาดูผลงานกันบ้างนะครับทางด้านของลิทัวเนียนะครับนัดล่าสุดไปเยือนโรมาเนียแพ้ไป 3-1 นะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้ไซปรัสไป 1-0 นะครับเสมอกับเอสโตเนีย 1-1 เยือนลัตเวียเนี่ย ทางด้านของลิทัวเนียเนี่ยชนะได้นะครับ2-0 นะครับ10 นัดหลังก็มีชนะแค่ไม่กี่นัดเท่านั้นเองนะครับ 5-6 นัดหลังเนี่ยแพ้รวดมา 2 นัดแล้วนะครับ แต่ก็ยิงได้ประปรายครับสำหรับทางด้านของลิทัวเนียนะครับมาดูโคโซโวกันบ้างครับผลงานนัดล่าสุดบุกไปเยือนไซปรัสนะครับชนะได้ถึง4-0 ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้โรมาเนียไป 3-0 นะครับไปเยือนนอร์เวย์แพ้ 3-0 ในการอุ่นเครื่องนะครับแพ้ฮังการี 2-0 แล้วก็ชนะอาร์เมเนียได้1-0 นะครับฟอร์มกำลังดีครับช่วงนี้โคโซโวกำลังได้ใจเลยนะครับผู้เล่นวันนี้ทางด้านของลิทัวเนียมาในรูปแบบ 5-4-1 นะครับโคโซโว 4-3-3 นะครับเป็นฟุตบอลยุคใหม่นะครับทางด้านของโคโซโวช่วงนี้เล่นกันค่อนข้างที่จะลงตัวทีเดียวกำแพงเปิดมาโคโซโวครึ่งเมตรเท่านั้นถือว่าไม่แพงมากนะครับคู่นี้ยังมองว่าโคโซโวครับน่าจะมีโอกาสที่เก็บ3แต้มได้ในนัดนี้นะครับตามแฮนดิแคปวันนี้น่าจะเอาอยู่นะครับสำหรับทางด้านของโคโซโวไปกับโคโซโวครับไปต่อกันที่คู่ที่2นะครับเป็นทางด้านของโครเอเชียครับเปิดบ้านรับการเยือนของสกอตแลนด์นะครับคู่นี้กำแพงเป็นโครเอเชียเจ้าบ้านนะครับเปิดมาเนี่ยอยู่ที่เกือบ1เมตรนะครับสำหรับกำแพงนี้ คู่นี้เจอกันมาเนี่ยครั้งล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านของฟุตบอลยูโรปี 2021 นะครับโครเอเชียชนะไปได้3-1ก่อนหน้านั้นเล่นคัดเลือกบอลยูโร เล่นคัดเลือกบอลโลกโซนยุโรปนะครับ ในบ้านสกอตแลนด์สกอตแลนด์ชนะไป 2-0 สกอตแลนด์ไปเยือนชนะได้1-0นะครับปี 2013 นู่นเลยนะครับค่อนข้างที่จะไกลทีเดียว ผลงานของโครเอเชียเจ้าบ้านก่อนนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะโปแลนด์ไป1-0ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนโปรตุเกสแพ้ไป 2-1 เสมออิตาลีนะครับในฟุตบอลยูโรเสมอแอลเบเนียแล้วก็แพ้ให้กับสเปนนะครับตกรอบแบ่งกลุ่มไปในฟุตบอลยูโรนะครับสำหรับทางด้านของโครเอเชีย ทางด้านของสกอตแลนด์บ้างครับนัดล่าสุดไปเยือนโปรตุเกสแพ้ไป2-1นะครับในเนชั่นลีกก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้โปแลนด์ครับ 2-3 นะครับ ก็ถือว่ายิงได้ทุกนัดนะครับสำหรับทางด้านของสกอตแลนด์ใน2นัดหลังก่อนหน้านั้นในยูโรนะครับผลงานไม่ดีเอาซะเลยนะครับแพ้ฮังการีเสมอสวิตเซอร์แลนด์แพ้เยอรมนีถึง5-1นะครับไปดูตัวผู้เล่นกันต่อครับผังที่เปิดมานะครับโครเอเชียมาในรูปแบบ 3-5-2 ครับวันนี้ดันกลางมาถึง5ตัวนะครับพี่น้องซูชิก ลูก้าโมลิชนะครับในแดนกลางเกมรุกมีบูดิเมียรวมถึงทางด้านของคามาลิกนะครับ มายืนวันนี้นะครับทางด้านของสกอตแลนด์ครับได้การกลับมาของเชอาดัมนะครับมายืนหน้าเป้าแม็กโทมิเน่นะครับเบนโดกรวมถึงทางด้านของคริสเต้นะครับยังยืนในแดนกลางอยู่แล้วก็มีกลางรับอย่างกิลมอร์รวมถึงทางด้านของเคนนี่แม็กลีนด้วยนะครับ ยืนกันค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับตัวเจ็บวันนี้เจ้าบ้านขาดโควาซิชนะครับสกอตแลนด์ขาดทางด้านของ อากุสกุลนะครับ เกกเทเลอร์รวมถึงทางด้านของจอห์นแม็กกินด้วยนะครับกำแพงเป็นเจ้าบ้านเปิดมาที่เกือบ1เมตรนะครับถือว่าไม่แพงมากครับล่อตาล่อใจทีเดียวแต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้สกอตแลนด์จำเป็นต้องมีแต้มนะครับเพราะฉะนั้นยันแน่นอนครับสำหรับทางด้านของสกอตแลนด์ อาจจะอืดๆยืดๆเยื้อๆกันหน่อยนะครับสกอร์สูงต่ำอาจจะอยู่ที่2เมตรไม่เกินนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองที่สกอตแลนด์ครับน่าจะยันได้นะครับไปกับทางด้านของสกอตแลนด์ครับ แดนวิสกี้ครับขยับกันไปอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นทางด้านของบัลแกเรียครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของลักเซมเบิร์กนะครับกำแพงเป็นเจ้าบ้านเปิด ครึ่งเมตรถึงเกือบ1เมตรนะครับสำหรับกำแพงนี้คู่นี้เจอกันมาทั้งหมด5นัดเนี่ยอยู่ฝั่งเจ้าบ้านหมดเลยนะครับบัลแกเรียชนะไป3เสมอกัน2นัดล่าสุดเสมอกันนะครับบ้านลักเซมเบิร์กก่อนหน้านั้นคัดเลือกบอลโลกโซนยุโรปเสมอกันในบ้านลักเซมเบิร์ก 1-1 บ้านบัลแกเรียชนะไป 4-3 นะครับผลงานของเจ้าบ้านบ้างนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะไอร์แลนด์เหนือไป 1-0 ครับก่อนหน้านั้นเสมอเบลารุสในการไปเยือน 0-0 เสมอลิทัวเนียในอุ่นเครื่องนะครับเสมอโรมาเนียเสมออาเซอร์ไบจันนะครับแต่ในบ้าน2นัดหลังเนี่ยชนะรวดนะครับชนะแทนซาเนียมาด้วยนะครับทางด้านของลักเซมเบิร์กบ้างครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้เบลารุสไป 1-0 ก่อนหน้านั้นเยือนไอร์แลนด์เหนือนะครับแพ้ 2-0 อุ่นเครื่องเบลเยียมกับฝรั่งเศสเนี่ยลักเซมเบิร์กแพ้ไป 3-0 ทั้ง 2 นัดนะครับมีลุ้นครับสำหรับทางด้านของบัลแกเรียนัดนี้อาจจะเก็บ 3 แต้มได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองที่บัลแกเรียนะครับที่เกือบ 1 เมตรละกันนะครับไปต่อกันที่คู่ใหญ่กันบ้างครับวันนี้ครับสเปนเปิดบ้านรับการเยือนของเดนมาร์กนะครับกำแพงคู่นี้สเปนเปิดมาเมตรกว่าๆเลยนะครับค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวผลงานล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยก็เป็นทางด้านของสเปนนะครับชนะเดนมาร์กได้ 3-0 นะครับในการอุ่นเครื่องในบอลยูโรปี 2007 สเปนชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับ 3-1 กับ 2-1 นะครับผลงานของสเปนกันบ้างครับนัดล่าสุดเปิดบ้าน บุกไปเยือนทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะครับชนะไปได้ 4-1 ก่อนหน้านั้นไปเยือนเซอร์เบียเสมอ 0-0 นะครับเล่นในบ้านครั้งล่าสุดเนี่ยโอ้โหย้อนไปไกลเลยนะครับปีต้นปีนู่นเลยนะครับชนะไอร์แลนด์เหนือไป 5-1 นะครับ ในบอลยูโรก็ได้แชมป์มานะครับในฐานะแชมป์เลยสำหรับทางด้านของสเปนชนะอังกฤษไป 2-1 ก่อนหน้านั้นก็ผ่านฝรั่งเศสมาได้นะครับชนะ 2-1 เช่นกันทางด้านของเดนมาร์กบ้างครับเล่นในบ้าน 2 นัดชนะรวดนะครับในเนชั่นลีก แล้วก็เก็บคลีนชีทได้ด้วยนะครับนัดล่าสุดชนะเซอร์เบียไป 2-0 ก่อนหน้านั้นชนะสวิตเซอร์แลนด์ไป 2-0 เช่นกันนะครับ ในบอลยูโรเดนมาร์กก็ถือว่าเข้ารอบตามมาตรฐานแหละครับ แต่ก็มาสะดุดกับเยอรมนีนะครับเจอเยอรมนีเดนมาร์กแพ้ไป 2-0 ในเกมรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเสมอเซอร์เบียนะครับเสมออังกฤษแล้วก็เสมอ สโลวีเนียนะครับสำหรับทางด้านของเดนมาร์กมาดูตัวผู้เล่นกันต่อครับสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างสเปนมาในรูปแบบ 4-3-3 นะครับวันนี้ อยู่กันครบครับแล้วก็อาจจะได้ตัวเก่าอย่างโมราต้านะครับกัปตันทีมลงมาเป็น เกมรุกให้นะครับ ทางด้านขวาเนี่ยยามาเหมือนเดิมนะครับทางด้านซ้ายได้ทางด้านของพิโน่นะครับมายืนฟอร์มไม่ค่อยจะรุ่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แดนกลางเนี่ยมีทางด้านของฟาเบียงหลุยส์นะครับ ซูบิเมนดี้นะครับรวมถึงทางด้านของเปดดี้ด้วยนะครับกลับมารับใช้ทีมชาติได้เหมือนเดิมนะครับเกมรับอาจจะมีผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงสนามนะครับสำหรับทางด้านของสเปนเดนมาร์กวันนี้มาในรูปแบบ 3-4-2-1 นะครับ อาจจะไม่มีทั้งโอเดกาดแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของฮอยลุนด้วยนะครับเดนมาร์กมาในรูปแบบ 3-4-2-1 นะครับเกมรุกมีพอลเซนนะครับดามสการ์ดนะครับกอสเบก รวมถึงทางด้านของฮอยเบียนะครับแล้วก็ทางด้านของ จูมานนะครับที่เหลือลุ้นอาการบาดเจ็บอีกหลายคนเลยนะครับคู่นี้กำแพงเปิดมาเป็นทางด้านของสเปนนะครับเปิดมาสูงทีเดียวนะครับเมตรกว่าๆแต่ก็ยังเชื่อว่าน่าจะเป็นทางด้านของสเปนเก็บ3แต้มได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับสเปนครับหูแรกหนึ่งข้างครับเมตรกว่าๆจัดไปครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับใหญ่เหมือนกันนะครับโปแลนด์เจอกับทางด้านของโปรตุเกสนะครับกำแพงคู่นี้โปรตุเกสเปิดมา เกือบ 1 เมตรนะครับถือว่าตัวเล่นดีกว่านะครับโปแลนด์ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มเหมือนจะกลับมาแล้วนะครับในการเจอกันครั้งล่าสุดนะครับสำหรับคู่นี้ก็เสมอกันไปนะครับในเนชั่นลีกเนี่ยในบ้านของโปรตุเกสเสมอกัน1-1นะครับก่อนหน้านั้นโปรตุเกสบุกมาเยือนโปแลนด์เนี่ยชนะได้2-3ครับในเนชั่นลีกปี 2018 นะครับ ในยูโรปี 2016 นะครับเจอกันก็เสมอกันไป1-1นะครับมาดูผลงานของโปแลนด์กันบ้างครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนโครเอเชียแพ้ไป 1-0 นะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนสกอตแลนด์ชนะได้3-2นะครับในยูโรเนี่ยตกรอบแบ่งกลุ่มนะครับเสมอฝรั่งเศสแพ้ให้กับออสเตรียแล้วก็แพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์มีแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับทางด้านของโปแลนด์มาดูฟอร์มของโปรตุเกสกันบ้างครับเล่นในบ้านมา2นัดเก็บ6คะแนนเต็มมานะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะสกอตแลนด์ไป 2-1 ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะโครเอเชียไป 2-1 นะครับ ในบอลยูโรก็น่าเสียดายทีเดียวนะครับที่แพ้ให้กับฝรั่งเศสไปในการดวลจุดโทษนะครับเสมอในเวลาเนี่ย 0-0 นะครับก่อนหน้านั้นก็เสมอกับสโลวีเนีย 0-0 เช่นกันนะครับในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยแพ้ให้กับจอร์เจียนะครับ 2-0 ชนะตุรกี3-0นะครับ มาดูตัวผู้เล่นกันต่อครับสำหรับคู่นี้ครับ โปแลนด์มาในรูปแบบ 5-3-2 นะครับอัดหลังมาเพียบเลยนะครับทิ้งเกมรุกไว้ไม่ว่าจะเป็นเพเทครวมถึงทางด้านของ เลวานนอฟสกี้นะครับตัวหลักอยู่แล้วนะครับทิ้งหน้าคู่ไว้เลยนะครับเกมในแดนกลางมีเออร์บันสกี้รวมถึงทางด้านของซีเลนสกี้นะครับ แล้วก็มีทางด้านของซิมันสกี้ด้วยนะครับในแดนกลางโปรตุเกสครับมาในรูปแบบ 4-3-3 ครับ เต็มระบบครับวันนี้ตัวหลักอยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดครับวันนี้ได้รับโอกาสลงมาเป็นหน้าเป้านะครับขวาเป็นดิโก้โจต้าครับฟอร์มดีเหลือเกินกับลิเวอร์พูลช่วงนี้นะครับซ้ายเป็นเลอาว เกมในแดนกลางครับเบอร์นาร์โดซินวาปาลินญาบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับเกมรับมีรูเบนดิอาสนะครับ ซินวาดาโลรวมถึงทางด้านของดูโน่เมนเดสนะครับอยู่กันครบนะครับสำหรับทางด้านของโปรตุเกสกำแพงคู่นี้โปรตุเกสเปิดมาน่ารักน่าลุ้นนะครับ เกือบ1เมตรเท่านั้นเองนะครับถือว่าไม่แพงมากนะครับคู่นี้ชอบโปรตุเกสส่วนตัวอยู่แล้วนะครับวันนี้ลุ้นคริสเตียโนโรนัลโดทำประตูได้เหมือนเดิมครับไปกับทางด้านของฝอยทองโปรตุเกสครับคู่นี้จัดกันไปแบบเน้นๆครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของเซอร์เบียนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของสวิตเซอร์แลนด์นะครับกำแพงคู่นี้เท่ากันเลยนะครับเป๊ะ น้ำเซอร์เบียน้ำขาวนะครับสวิตเซอร์แลนด์อยู่ที่น้ำเกือบเต็มถึงน้ำเต็มครับคู่นี้เคยเจอกันมาปี 2022 ในบอลโลกนะครับสวิตเซอร์แลนด์ชนะไปได้ 2-3 นะครับก่อนหน้านั้นปี 2018 ก็เจอกันในบอลโลกนะครับก็เป็นทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะครับชนะได้2-1 คู่นี้เจอกัน2นัด ยิงกันทุกนัดนะครับ3ลูกขึ้นหมดเลยนะครับสกอร์สูงน่าปั้นนะครับสำหรับคู่นี้ผลงานของเซอร์เบียนะครับ2นัดล่าสุดในเนชั่นลีกเนี่ย ไปเยือนเดนมาร์กแพ้ 2-0 นะครับเปิดบ้านเสมอสเปนไป0-0นะครับในยูโรนี่ก็ไม่ถึงฝั่งฝันนะครับเก็บได้แค่2คะแนนเท่านั้นนะครับแพ้อังกฤษเสมอสโลวีเนียเสมอเดนมาร์กนะครับ ทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์กันบ้างครับในเนชั่นลีก2นัดที่ผ่านมาเก็บแต้มไม่ได้เลยยิงได้แค่ประตูเดียวโดนไป6ประตูนะครับ ฟอร์มไปไหนหมดไม่รู้นะครับทีมที่เล่นในรายการ ระดับชาติระดับเมเจอร์ดีๆนะครับมาเล่นเนชั่นลีกเนี่ยฟอร์มหายเลยนะครับผลงานนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้สเปนไป 4-1 ก่อนหน้านั้นไปเยือนเดนมาร์กแพ้2-0นะครับสำหรับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ คู่นี้มาดูตัวผู้เล่นกันต่อครับทางด้านของเจ้าบ้านครับวันนี้มาในแผน 3-4-2-1 นะครับอัดกลางมาถึง6ตัวทิ้งหน้าเป้าอย่างมิโตวิช คนเดียวเลยนะครับวันนี้ได้รับโอกาสลงมาเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงครับยืนหน้าเป้าให้เพื่อนเลยนะครับ เกมในแดนกลางก็ยังอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นอิลิกลูคิกนะครับ คุมแดนกลางกันได้แล้วก็หลัง3ตัวเท่านั้นนะครับเกมรุกแน่นอนครับสำหรับทางด้านของเซอร์เบียวันนี้สวิตเซอร์แลนด์ครับวันนี้อาจจะมาเน้นรับกันสักหน่อยนะครับมาในรูปแบบ 3-4-3 ครับหลังอาคานจี้นะครับ เอวาดี้รวมถึงทางด้านของโรดิเกสนะครับก็ยังอยู่กันครบไม่รู้ว่าจะวิ่งตามเด็กๆทันหรือไม่ครับเกมในแดนกลางครับมีซาก้าฟอยเลอร์นะครับยืนคู่กัน โอเมลากิกอยู่ทางด้านขวาอาบิเชอร์อยู่ทางด้านซ้ายนะครับเกมรุกมีรูเบนวากัสนะครับเอมโบโลรวมถึงทางด้านของอัมโดนี่นะครับ ถือว่าไม่ขี้เรนะครับสำหรับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะครับกำแพงคู่นี้ก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับเปิดมาแค่ค่าน้ำเท่านั้นนะครับสำหรับทางด้านของเซอร์เบียน้ำขาวนะครับสวิตเซอร์แลนด์น้ำเต็ม กำแพงคู่นี้ถือว่าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับสวิตเซอร์แลนด์อาจจะมาหยิบแต้มได้นะครับไม่แพ้ครับวันนี้สวิตเซอร์แลนด์ วันนี้น่าจะเก็บแต้มได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหล่าละหลายังมองที่สวิตเซอร์แลนด์ครับลุ้นบี้ลุ้นเบียดได้อยู่นะครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของไซปรัสครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโรมาเนียนะครับกำแพงคู่นี้โรมาเนียเปิดมาเม็ดเต็มๆเลยนะครับก็ถือว่าชัดเจนนะครับสำหรับแฮนดิแคปนี้ในตารางเนี่ยโรมาเนียนำเป็นจ่าฝูงครับ2นัด6แต้มเต็มในการเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้เนี่ยเสมอกันไปในบ้านของไซปรัสนะครับ1-1ก่อนหน้านั้นโรมาเนียเปิดบ้านชนะไปปี 2006 นะครับอุ่นเครื่อง 2-0 ผลงานของไซปรัสนะครับ2นัดล่าสุดมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับเอาชนะลิทัวเนียได้ในเกมเยือนนะครับ 1-0 นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้โคโซโวไป 0-4 นะครับทางด้านของโรมาเนียบ้างครับ2นัดมี6ลูกเสียแค่ประตูเดียวนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะลิทัวเนียไป 3-1 ก่อนหน้านั้นไปเยือนโคโซโวนะครับชนะได้3-0เลยทีเดียวนะครับในยูโรก็ทำผลงานได้ดีมากนะครับสำหรับทางด้านของโรมาเนียหลังจากที่ไม่ได้เข้ารอบตัดเชือกมานานนะครับ พอผ่านรอบแบ่งกลุ่มมารอบตัดเชือกเนี่ยก็แพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์ไป3-0นะครับ คู่นี้ก็เป็นทางด้านของโรมาเนียกำแพงเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับน่าจะก้าวข้ามผ่านได้ช่วงนี้ฟอร์มแรงอยู่แล้ววันนี้จัดเต็มกับโรมาเนียดีกว่านะครับ เหลาร้อยหลาครับจัดกันให้แบบเน้นๆนะครับสำหรับทางด้านของโรมาเนียวันนี้มีสิทธิ์3แต้มลุ้นกันที่เม็ดที่2ครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ทั้งหมด7คู่นะครับเดี๋ยวไปทบทวนกันอีกทีนึงละกันนะครับ7คู่ที่ให้ไว้วันนี้นะครับมีทางด้านของลิทัวเนียโคโซโวยังมองที่โคโซโวนะครับโครเอเชียสกอตแลนด์ขอเลือกไปที่สกอตแลนด์ละกันนะครับความสดบทความเก๋าบัลแกเรียลักเซมเบิร์กเน้นเจ้าบ้านครับบัลแกเรียนะครับสเปนเดนมาร์กยังมองที่สเปนนะครับเดนมาร์กตัวผู้เล่นเจ็บไปเยอะทีเดียวโปรตุเกสกับโปแลนด์โปแลนด์อยู่ในบ้านนะครับโปรตุเกสไปเยือนยังมองที่โปรตุเกสครับผู้เล่นมาตรฐานดีกว่าน่าจะเฉือนได้นะครับเซอร์เบียสวิตเซอร์แลนด์คู่นี้ขอกัดฟันไปกับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ละกันนะครับซบเซามาหลายนัดแล้วนะครับไซปรัสโรมาเนียคู่นี้เน้นไปกับโรมาเนียทุก กำแพงทุกความสูงครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้7คู่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ YouTube Channel เหลาร้อยหลานะครับ เดี๋ยวกิจกรรมนะครับพี่ๆท่านไหนที่ถามหานะครับพรุ่งนี้มีมาฝากแน่นอนนะครับวันนี้จัดกับเมนูชุดเด็ดกับเหลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้จัดกันให้นะครับสำหรับกิจกรรมดีๆกับเหลาร้อยหลานะครับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ